สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีธนูเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะคะนะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของนั่นเองนะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่า สถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า5ไม้นะคะ5ถ้วยนะคะ3ถ้วยนะคะ The Emperor นะคะเอาล่ะนะคะนั่นก็เห็นพลังงานของชาวราศีธนูเรียบร้อยแล้วนะชาวราศีธนูเนี่ยนะเป็นคนที่ค่อนข้างเจอเรื่องราววุ่นวายในชีวิตเยอะนะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นที่นำปัญหามาให้ นำความวุ่นวายนำความกังวลใจความเครียดความกดดันมาให้คุณนะ ไม่ได้เกิดจากตัวคุณโดยตรงนะ จะเกิดจากคนอื่น แล้วก็บางทีก็เป็นเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆ ที่แก้ไม่เคยแบบว่าจะหมดสักที คุณเลยรู้สึกว่าเบื่อเซ็ง แต่คุณก็ยังมีเพื่อนหรือว่า คนรอบข้างครอบครัวให้คำแนะนำทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยได้ดี นะ แล้วก็ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมมีความนิ่งและก็มีความแบบว่าเอาตัวรอดได้ดีทำให้คุณแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยได้ดีนะคะโอเคนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ8ดาบ The Sun นะคะ 7ถ้วยนะคะ7ไม้นะคะแล้วก็ The Hierophant นะคะคุณเนี่ยนะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเวลาที่คุณทำอะไรคุณค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็มีความอดทนมีความพยายามมีความขยัน นะสิ่งที่คุณทำเนี่ยแหละทำให้คุณเนี่ยแบบประสบความสำเร็จ นะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเชื่อในเรื่องของแบบ การทำบุญ เชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็ชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม สิ่งนี้แหละที่คุณทำทำให้คุณเนี่ย มี บารมีแล้วก็ มี สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรที่หนักๆก็ตามเนี่ยคุณก็จะมีสิ่งนี้แหละมา แบบ ปกป้องคุ้มครองคุณเพราะคุณเป็นคนดีนั่นเองนะคะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Page of Wands นะ Temperance นะคะ5เหรียญนะคะ9ไม้นะคะตัวคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถแล้วก็มีความเก่ง แต่ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย มักจะแบบ อิจฉาหรือว่า มีความแบบ เอาเปรียบกลั่นแกล้งแต่คุณก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ ค่อนข้าง เก่งฉลาดแล้วก็มีวิธีจัดการหรือว่ารับมือได้ นะ กว่าคุณจะรับมือได้คุณก็เหนื่อยเหมือนกันแหละแต่ว่าคุณก็สามารถผ่านได้ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง เอาตัวรอดได้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะอายุยังน้อยนะแต่คุณก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก มีความรับผิดชอบดีมาก มีภาวะความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ มีความแบบ ยึดความถูกต้องเป็นหลัก นะไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบแล้วก็ไม่ชอบไปเอาเปรียบใคร แล้วก็เป็นคนที่สู้คนเหมือนกันนะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในชีวิต อย่าเข้ามาล้ำเส้นอะไรประมาณนั้นนะคะ สิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้นะคะ บางทีก็เหนื่อยนะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนมากๆนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะโอเคมาดูซิว่าทางด้านการงานเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการงานนะคะ ทางด้านการงานนะมีความวุ่นวายนะคะ มีแต่คนนำปัญหามาให้นะหรือว่าบางที ก็ไม่ใช่งานของเราเราก็ต้องไปรับผิดชอบช่วยเขาคือช่วยเหลือหรือแก้ไขช่วยเขา คุณก็เบื่อมีความลังเลใจเซ็ง อยากปลีกวิเวกก็มีนะคะ แล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ อย่าหงุดหงิดหรือว่าอย่าใจร้อนให้นิ่งให้สุขุมและคุณจะสามารถแก้ไขหรือว่าจัดการกับปัญหางานที่ยุ่งเหยิงหรือวุ่นวายได้ นะ ให้มีสติมากๆแล้วก็ วางตัวดีหรือว่าวางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับงานของคุณให้ได้นะคะโอเคมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไง ทางด้านการเงินนะขยายอีกใบซิ ทางด้านการเงินนะคนไหนที่มีปัญหาทางด้านการเงินก็จะสามารถ จัดการหาทางออกได้และก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้และก็ก่อนหน้านี้อาจจะหนักมากๆนะแล้วเดี๋ยวคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีคุณจะมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของเงินนะคะ คุณจะไม่เครียดเหมือนครั้งที่ผ่านมานะก่อนหน้าที่เจอ คุณจะมีความสุขมากนะคะ โอเคมาดูซิว่าทางด้านความรักก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นยังไง คนโสดนะคะ คนโสดนะคะมุ่งในเรื่องของหาเงินมากๆไม่ได้แบบว่าโฟกัสในเรื่องของความรักเลย นะ ทำงานหาเงินสร้างครอบครัวสร้างฐานะก่อนยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับความรักกับใครนะคะ อยากจะอยู่แบบสบายชิลๆอิสระเสรีภาพก่อนจ้ะยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะโอเคมาดูซิว่าคนมีคู่เป็นยังไง คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยมันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ค่อนข้างเจ้าชู้หรือว่ามีเสน่ห์ขยายอีกใบหนึ่ง แต่ว่า คุณก็สามารถรับมือได้เพราะคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูง นะ ตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดหรอกเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ นะแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของความเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ตามนะมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่มีเสน่ห์ หรือว่าเจ้าชู้ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยปวดหัวได้ เครียดกดดันได้แต่คุณก็สามารถรับมือได้หรือว่าเอาอยู่ แต่ว่าก็อาจจะเป็นงานหนักของคุณที่คุณต้องมาแก้ไขอยู่เรื่อยๆ คุณก็มีความเบื่อ แต่คุณก็มีความอดทนเพราะคุณมีความรักกับเขานะคะ มีความผูกพัน เพราะว่าคบกันมายาวนานสู้อ่ะ ไม่ยอมแบบปล่อยให้หลุดมือหรอกนะคะ แต่ก็ให้ระวังอย่าเผลอ ให้รอบคอบ โอเคมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ทางด้านสุขภาพ สุขภาพดีนะ ดูแลตัวเองดีแล้วก็ วางแผนหรือว่า balance ตัวเองได้ดี เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนระวังอ่ะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบว่าป่วยระมัดระวัง balance ตัวเองได้นะคะสุขภาพค่อนข้างที่จะดีโอเคเลย ไม่ทำให้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตแน่นอนนะคะ โอเคมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไง คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งนะ คุณจะมีโชคทางด้านการเงินเข้ามาจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต จากความสามารถของคุณ จากงาน แล้วก็ จากโชคลาภด้วยนะ คุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้คุณมีความสุขแล้วก็ดีใจ หรือว่าฐานะของคุณเนี่ยจะมั่นคงจากความขยันจากความสามารถของคุณหรือว่า คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่อับจน หรือว่าไม่สะดุดทางด้านการเงินเพราะคุณเป็นคนที่ขยันนั่นเองนะจ๊ะ โอเคจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะก็ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้เราจะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ